สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับมิสแทมแทมอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะมิสแทมแทมก็มาพร้อมกับเครื่องประดับสวยๆดีไซน์เท่ๆเก๋ๆมาให้ทุกคนได้ชมกันค่ะ โดยเครื่องประดับที่มิสแทมแทมเลือกมาในวันนี้นะคะ ก็คือต่างหูคู่นี้เลยค่ะ สำหรับต่างหูคู่นี้นะคะมิสแทมแทมขอบอกก่อนเลยว่าสำหรับสาวๆหรือ jewelista ท่านใดที่ชื่นชอบในการสะสม shape ของเพชรนะคะ ต่างหูคู่นี้ตอบโจทย์มากๆค่ะ เพราะว่ามีการผสมผสานของ shape เพชรทั้งทรงไข่ ทรง princess cut ทรงหยดน้ำและทรงมาคีค่ะ เรียกได้ว่าคู่เดียวครบจบทุก shape เลยค่ะ นอกจากเรื่องของ shape แล้วนะคะ ตัวต่างหูเนี่ยก็จะมีการดีไซน์นะคะ ให้มีลักษณะที่โค้งล้อรับไปตามใบหูในลักษณะนี้ค่ะ ทำให้เวลาคุณสวมใส่เนี่ยต่างหูเนี่ยก็จะล้อไปตามใบหูเลยนะคะ ทำให้หูของคุณเนี่ยดูอิ่มดูสวยดูมีเสน่ห์มากขึ้นค่ะ นอกจากนี้นะคะ ใครหลาย ๆ คนที่กำลังกังวลว่าฉันใส่ต่างหูแบบนี้เนี่ยเราชอบเกิดปัญหาว่าตัวต่างหูเลื่อนหล่นลงมาในลักษณะนี้นะคะ มิสแทมแทมบอกได้เลยว่าไม่ต้องกังวลค่ะ เพราะว่าทาง TAMAS นะคะ มีการดีไซน์นะคะ ตัวแป้นต่างหูให้มีในลักษณะที่ล้อไปตามใบหูเช่นกัน เมื่อเวลาคุณสวมใส่เนี่ยแล้วขยับให้ตัวต่างหูและตัวแป้นนะคะ ตรงกันนะคะ ก็จะเป็นการล็อกต่างหูไว้กับใบหูทำให้ไม่ขยับเขยื้อนหรือเวลาคุณใส่เนี่ยคุณไม่ต้องคอยกังวลคอยจับว่าต่างหูจะเลื่อนลงมาหรือไม่ค่ะ มิสแทมแทมบอกเลยว่า เป็นนวัตกรรมเป็นการดีไซน์ออกมาที่เหมาะมากๆค่ะสำหรับการแก้ปัญหาในจุดนี้นะคะ นอกจากนี้สาวๆบางท่านที่กำลังมองว่าเอ๊ะ แต่ฉันเป็นคนหวานๆฉันจะเหมาะกับดีไซน์เท่ๆแบบนี้ไหมมิสแทมแทมบอกเลยค่ะว่าต่างหูคู่นี้เหมาะกับทุกคนนะคะ สำหรับคนที่เป็นสาวหวานนะคะมิสแทมแทมแนะนำให้คุณใส่ต่างหูแบบนี้ทั้งสองข้างค่ะ ให้เลื้อยไปตามใบหูทั้งสองข้างเลย ก็จะเพิ่มลุคในวันนั้นของคุณนะคะ ให้ดูหวานดูมีประกายมากขึ้นค่ะ แต่สำหรับสาวเท่นะคะ ที่ฉันอยากดูเท่ๆดู cool ๆนะคะ ใส่ข้างเดียวก็ตอบโจทย์นะคะ อย่างเช่นถ้าคุณทำผมเท่ๆ โชว์หูหนึ่งข้างค่ะ คุณใส่ต่างหูคู่นี้ลงไปในหูข้างหนึ่งที่คุณโชว์นะคะ ก็จะเพิ่มให้ลุคของคุณนั้นดูเท่ดูเก๋ขึ้นมาในทันตาเลยค่ะ หรือว่าคุณเป็น working woman นะคะ เป็นสาวบ้างานนะคะ ที่มีลุคเนียบๆนะคะมิสแทมแทมก็บอกเลยค่ะว่าต่างหูคู่นี้ล่ะค่ะ ที่จะเพิ่มลุคเนียบของคุณให้ดูมีเสน่ห์ดูน่าค้นหามากขึ้นค่ะ สำหรับวันนี้มิสแทมแทมก็คงต้องขอลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าแล้วมาดูกันค่ะว่ามิสแทมแทมมีอะไรมาให้ทุกคนได้ชมกันอีกค่ะ แล้วพบกันค่ะ สวัสดีค่ะ